ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระธาตุศรีสองลักษณ์ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำหมัน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสาม เสร็จในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก พระธาตุศรีสองลักษณ์สร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างกรุงศรีอยุธยา สมัยพระมหาจักรพรรดิและกรุงศรีสัตนาคนหุ ก็คือเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวในปัจจุบัน กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ทรงครองราชสมบัติตรงกับสมัยที่พม่าเรืองอำนาจ และมีการลุกรานดินแดนต่างๆเพื่อขยายอำนาจ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชจึงตกลงรวมกำลังเพื่อต่อสู้กับพม่า จึงทรงกระทำสัตยาธิษฐานว่าจะไม่ร่วงล้ำดินแดนของกันและกัน และเพื่อเป็นที่ระลึกในการทำไมตรีต่อกัน จึงได้ร่วมกันสร้างพระธาตุศรีสองลักษณ์เพื่อเป็นสักขีพยาน ณกึ่งกลางระหว่างแม่น้ำน่านและแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นรอยต่อของทั้งสองราชอาณาจักร นอกจากนี้ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปปางนาคปกศิลปะทิเบต หัวนาคปกสร้างด้วยศิลา องค์พระพุทธรูปสร้างด้วยทองสำริด มีขนาดหน้าตัดกว้าง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สูง สามสิบ นิ้ว ทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ชาวอำเภอด่านซ้าย หรือลูกผึ้งลูกเทียน จะรวมกันจัดงานสมโภชพระธาตุขึ้น โดยจะนำต้นผึ้งมาถวายพระธาตุ ถือเป็นประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นประจำทุกปี ด้วยสาเหตุนี้เอง ผู้ที่มาสักการะพระธาตุศรีสองลักษณ์ ต้องสำรวจตนเองสักหน่อย ห้ามใส่เสื้อผ้าสีแดง หรือถือสิ่งของที่มีสีแดง เข้าไปบริเวณองค์พระธาตุ เพราะสีแดงอาจเปรียบได้กับเลือด ที่เป็นผลของการทำสงคราม ดังนั้น คนโบราณจึงมีการห้ามไม่ให้ผู้ที่สวมเสื้อสีแดง เข้าไปบริเวณองค์พระธาตุ จนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบมาจนถึงปัจจุบันด้วยเช่นกัน เมื่อทุกท่านเดินทางมาถึงวัดพระธาตุศรีสองลักษณ์จะพบกับทางเดินยาวทอดไป เบื้องหน้ามีเสาสูงประมาณอกเรียงราย นำไปสู่บันไดสูงขึ้นไปจะเห็นยอดพระเจดีย์พระธาตุศรีสองลักษณ์ขาวสง่าที่ตั้งอยู่หลังมณฑป ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนาคปกสร้างด้วยศิลา และในส่วนขององค์พระพุทธรูปสันนิษฐานว่า สร้างด้วยทองสำริดมีหน้าตักกว้าง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สูง สามสิบ นิ้ว โดยหลวงพ่อไกรศรีจะเปิดให้นมัสการในโอกาสสำคัญ ซึ่งในแต่ละปีจะมีการปิดทองหนึ่งครั้ง โดยจะทำก่อนวันงานสมโภชและนมัสการพระธาตุศรีสองลักษณ์หนึ่งวัน นอกจากนี้ยังมีตำนานความเชื่ออื่นๆที่กล่าวไว้ว่า พระธาตุศรีสองลักษณ์ มีนายมั่นนายคงยอมอุทิศชีวิต เป็นข้าบริวารคอยเฝ้าไปจนชั่วนิรันดร์ และตำนานเรื่องเจ้าพ่อกวนเจ้าแม่เทียมว่าเป็นวิญญาณของชายหญิงที่ถูกกีดกันในความรักและมาเสียชีวิตลงที่พระธาตุแห่งนี้ ซึ่งทั้งคู่หนีเข้าไปในอุโมงค์ ตอนก่อสร้างองค์พระธาตุ แต่ว่าช่างไม่รู้จึงได้ก่อปิดอุโมงค์จนทั้งสองเสียชีวิตกลายเป็นวิญญาณที่คอยเฝ้าปกปักรักษาองค์พระธาตุศรีสองลักษณ์มาจนถึงทุกวันนี้ จากตำนานมาถึงรูปแบบทางสถาปัตยกรรมขององค์พระธาตุกันบ้าง พระธาตุองค์นี้เป็นศิลปกรรมแบบล้านช้างก่ออิฐถือปูน องค์พระธาตุสูง สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า เมตร ฐานกว้างด้านละ สิบจุดแปด เมตร ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมไม้สิบสอง องค์ทรงระฆัง บัวเหลี่ยม คล้ายพระธาตุพนม พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ พระธาตุศรีโคตรบอง และอีกมากมายในแถบลุ่มแม่น้ำโขง พระธาตุศรีสองรักนี้สร้างขึ้นถวายเป็นอุเทสิกเจดีย์หมายถึงเจดีย์ที่สร้างขึ้นโดยเจตนาอุทิศให้พระศาสนา โดยไม่ต้องกำหนดว่าต้องรักษาสิ่งใด แต่ก็มีหลายคนเชื่อว่ากษัตริย์ทั้งสองพระองค์น่าจะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาทิ พระพุทธรูป พระคัมภีร์ บรรจุไว้ตามความเชื่อในศาสนาพุทธ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่